สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาหา น้องแซมซั่นกันบ้างนะครับ น้องแซมซั่นเนี่ยเป็นนักต่อสู้ ชอบดึงโซ่จนหลุดจนขาดนะครับ ถ้าโซ่เล็กๆเนี่ยเขาจะดึงขาดเลยกระชากขาดหมด แล้วก็ออกไปเที่ยวนะครับ ผลจากการไปเที่ยวเนี่ยเนื่องจากอยู่ตัวคนเดียว ไปแล้วก็ไปในถิ่นเพื่อนนะโดนเขาลุมกลับมานะครับ ลุมกัดแข้งกัดขาเนี่ยเป็นแผล กลับมานะครับ ก็ต้องมารักษากันนะครับ ใหม่ๆเนี่ยเขาจะเดินไม่ได้เลยนะบวมมากโดนกระชากขานะครับ ขานี่เป็นแผลลึกมากเลยนะครับ น้องแซมซั่นนะครับ น้องแซมซั่นเป็นแผลนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยา สีม่วงๆนี้นะครับ ช่วย รักษาบาดแผลของเขานะครับอ่ะแซมซั่นมาไหนขาไหมพ่อเร็ว นี่นะครับ เป็นแผลนะครับ นี่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยดีขึ้นแล้ว น้องมิกกี้มานั่งตรงนี้เลย มาดูพี่แซมซั่น เข้ามาอีกลูกจะได้เห็นกล้องเข้ามานี่ พี่แซมซั่นรักษาบาดแผลพี่แซมซั่นนะครับ เนี่ยพี่แซมซั่นเนี่ยไป เขาไปต่อสู้มา เขาไปต่อสู้แล้วก็โดนลุมนะครับ ก็เลยโดนกัดขานี่เป็นแผลเลย แซมซั่นนะครับ นะครับเราก็จะใช้ ตัวยาตัวนี้นะครับ ชื่อไพเลตนะครับไพเลตไวโอเลตนะครับ ที่จะ ช่วยไม่ให้พวกแมลงหวี่แมลงวันมาตอมนะครับ แล้วก็ เขาก็เลียได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ ยา อะไร500,000นะครับ ให้เขากิน บดผสมกับข้าวนะครับ ให้เขากินไป1 เม็ดนะครับ เขาก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แซมซั่น แซมซั่นนะครับ ต้องใช้โซ่ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเขากระชากหลุดหมดเลยนะครับ เนี่ย เสาใหญ่หน่อยโซ่ใหญ่หน่อยนะครับ ไม่งั้นเขาแรงมากเขากระชากแบบหลุดเขาจะหนีเที่ยวนะครับ แซมซั่นน้องแซมซั่นเนี่ยอายุประมาณ 8-9 ปีแล้วนะตอนเนี้ย นะครับ ไอ้แซมซั่นแซมซั่นลูกเป็นไงลูก ฮะ อยากหนีเที่ยวเหรออยากหนีเที่ยวเหรอ อยากหนีเที่ยวเหรอ พี่แซมซั่นดูน้องมิกกี้ นี่น้องมิกกี้น้องมิกกี้น้องมิกกี้6 ขวบ พี่แซมซั่น 8-9 ขวบนะครับ ครับ
มันยังไม่แค่5 ขวบตั้งแต่ตอนนี้
6 ขวบแล้ว6-7 ขวบแล้ว แซมซั่นค่อยไปเที่ยวนะลูกนะ ยังไม่ปล่อยไปเที่ยวก่อนลูก ไปเที่ยวเดี๋ยวโดนลุมเขากัด นี่เลย สะบัด